สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์ทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีนะครับเช้าวันพฤหัสที่ 9 เมษายนนะครับส่วนทาง Channel YouTube น่าจะเป็นเช้าวันศุกร์นะครับที่ 10 เมษายนเนาะ ก็ กลับมาพบคุยเป็นประจำทุกวันนะครับผมวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ ค่อนข้างจะเข้ากระแสเบอร์มงคลตรงๆเลย ตรงเป๊ะเลยนะครับก็คือ5515นะครับ5515หวยตั้งชื่อว่ามุ่งเน้นเป็นระบบนะครับแต่ บางคนนะครับก็ไม่ได้ชอบว่าเลข5เยอะๆมันจะทำให้เป็นการติดขัดนู่นนี่นั่นช้าเฉยอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมกันว่าแนวทางแบบนี้เราชอบไหมนะครับโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้รีวิวเลยแล้วกันนะครับผม เลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่แค่2คู่นะเพราะมันมีเลขซ้ำก็คือ515ซึ่งเลขซ้ำเนี่ยถ้าเป็นเลข3ตัวครูจะไม่ทำนะเพราะว่ามันสามารถกลับไปดูเลขคู่ได้ <coughs> มี2คู่ <coughs> ขออภัยครับ มี2คู่ก็คือ55กับ1551นะครับซึ่ง ถ้าแบ่งเป็นกลุ่ม3ตัวจะได้แค่กลุ่ม155 551เนาะส่วน515เนี่ยที่ครูเอกไม่ทำก็เพราะมันจะซ้ำกันนะครับพอเลขซ้ำก็กลับไปดูเลขคู่1551ได้เลยส่วนใหญ่ที่คนถามกันนะว่าทำไมครูไม่ทำเลขซ้ำ ก็คือเพื่อจุดประสงค์นะอีกอย่างหนึ่งลดตรงนั้นแล้วมาอาจจะมาเพิ่มตรงนี้ก็ได้เพราะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเลขอ่ะมันถ้าเป็น3ตัว2ตัวมันเหมือนการดูภาพรวมอ่ะ ภาพรวมมีความคล้ายกันอ่ะ ก็เลยไม่ต้องพูดเยอะแต่ถ้าเรามาสู่เลขกลุ่ม4ตัวเนี่ย ครูจะปรับจากแนวการอ่านภาพรวมมาเป็นการอ่านแบบเจาะตำแหน่ง ว่ามันอยู่ข้างหน้าข้างหลังตำแหน่งนี้นี่ซึ่งอันนี้นะครับถ้าเป็นคนที่ ในถ้ามีใครมีหนังสือคุยก็จะมีอยู่ว่าคุยกับแบบว่าตรงนี้เป็นแบบนี้ตรงนี้เป็นแบบนี้อะไรพวกเนี้ยก็จะพอเข้าใจตามได้บ้างนะครับ แต่ถ้าจะ ให้เข้าใจสุดๆก็คือต้องมาเรียนอ่ะเพราะว่าคนที่เป็นลูกศิษย์ครูก็จะแบบเขาจะรู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งนี้เป็นไงแต่แค่เขา ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ซึ่งคลิป4ตัวเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ได้ทำมาเพื่อ เอามารีวิวแบบอย่างนี้นะแรกๆที่ผมทำนะมันเอามาจากการที่ในห้องในชั้นเนี่ยในชั้นเรียนที่เรียนไปเขาอยากจะรู้ว่าเวลาที่ผมแปล หรือว่าตีความตัวเลข4ตัวเนี่ยเวลาเข้าไปตำแหน่งแล้วมันจะออกมายังไง นั่นแหละจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้น นึกออกใช่ไหมซึ่งมันก็ต้องมีการกระบวนการเรียนรู้มาก่อนว่าโอเคมองแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเลข4ตัวเนี่ยก็เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลายมาเป็นว่าถ้าเป็น4ตัวมันก็อ่านตามตำแหน่งพออ่านตามตำแหน่งปุ๊บมันจะไม่เหมือนละ คือมันก็คล้ายแหละแต่ว่ามันจะมีการเจาะเข้าไปอีกว่าอ๋อตำแหน่งนี้เป็นแบบนี้แบบนี้คำทำนายก็จะแบบมันจะไม่เหมือนเลยนะครับถ้าใครอยากสนใจนะ ก็ ว่าจะอยากจะเรียนก็เดี๋ยวติดตามนะครับช่วงนี้ครูเอกกำลังปรับเนื้อหานะครับเมื่อก่อนครูเอกสอนแยก คลาสที่เกี่ยวกับพื้นฐานทั่วไปนะครับเอาไว้อ่านทำนายได้กับคลาสที่แบบเจาะลึก ตอนนี้รู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆละก็เจาะไปเลย <laughs> ก็ตั้งแต่พื้นฐานมียันเจาะเลยจากไม่เป็นจนแบบทำนายเป็นเจาะไปเลยไปทุกเรื่องเลยอย่างที่ครูทำนายเป็นเงี้ย นั่นแหละ <coughs> นะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับใครติดตามอยู่ก็รอสักหน่อยแล้วกันนะครับรอข่าวๆช่วงนี้กำลังจะเปิดเทอมอาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แต่พยายามแก้ปรับเล่มอยู่นะปีนี้ยังไม่ได้เปิดตอนเลยนะครับปรับเล่มอยู่อ่ะโอเค ว่าจะไม่อารัมภบท <coughs> ก็มาสักไกลเลย <laughs> นะครับ5515นะครับ มุ่งเน้นเป็นระบบแน่นอนว่าพอบอกว่ามุ่งเน้นเป็นระบบคือแนวคิดเขาจะเป็นอย่างไรก็ขอพูดที่4ตัวท้ายก่อนนะครับ5515 4ตัวท้ายก่อนนะครับ4ตัวท้ายนะครับคนลงท้ายเลข5นะครับ เป็นคนที่มีความรู้สติปัญญาดีครับมั่นใจในตนเองรอบคอบนะครับและเวลาจุดเด่นที่สุดก็คือเวลาเขาทำอะไรเขาพิจารณาก่อน พิจารณาว่าเอ้ยมันต้องทำไงกับสิ่งนี้ ประมาณนั้นนะ แต่อย่าลืมนะ ผู้เอกไม่ เมื่อก่อนอาจจะเคยพูดเพราะว่าอาจจะขาดความเข้าใจในเชิงลึกแต่ตอนเนี้ย ครูเอกไม่ค่อยบอกแล้วว่าเลข5มันเป็นสติแต่เลข5คือเป็นเลขที่ชอบพิจารณา ครูเอกให้มองแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเลข5พิจารณาแล้วใส่คำว่า ไม่มีสติลงไป คนที่พิจารณาแบบไม่มีสติก็คือย้ำคิดย้ำทำ ยึดมั่นถือมั่น ไม่เปลี่ยนแปลง เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นเลข5เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลายคนจึงไม่เข้าใจว่าเอ้ยพอ5มาใช้แล้วทำไมมันช้ามันเฉื่อยมันนั่นคือเราไม่ได้เข้าใจว่าเลข5ไม่ใช่สติ เลข5มันเป็นแนวทางที่ทำอะไรเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นตอนพิจารณานู่นนี่นั่น นึกออกใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ว่าดีกับทุกคน มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้คนมีสติได้ไม่เกี่ยวสติมันอยู่ที่คนนะ ถ้ายิ่งคุณมีสติแล้วคุณก็มีเลข5ด้วยนั่นคือมันหมายถึงว่าคุณ แนวทางของคุณอ่ะมันโอเคมากๆแต่ถ้าคุณไม่มีสติแต่คุณมีเลข5นั่นคือเป็นคนยึดมั่นถือมั่นย้ำคิดย้ำทำ หัวแข็งเปลี่ยนแปลงยาก นั่นแหละ เพราะนั้นสำหรับผมนะสติสำหรับตัวผมนะผมไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะ สติไม่ใช่ เลข5 แต่เลข5มีแนวทางไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่นแค่นั้นเองนะอันนี้เข้าใจตรงนี้นะ ไม่ใช่แบบเอ้ย บางคนก็ พอไม่มองตรงเนี้ยเวลาเอาไปใช้แล้วรู้สึกไหนบอกมี5แล้วมีสติไงทำไม ให้คนนั้นคนนี้ใช้แล้วหัวแข็ง ดื้อ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องทราบแนวทางก่อนนะครับถึงจะประมาณนี้อ่ะนี่คือข้อเด่นข้อด้อยของเลข5นะ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1คนที่ช่างคิดช่างพิจารณาเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาคิดเสร็จแล้ว แนวที่เขาไปใช้เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า มันผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้วอ่ะผ่านการคัดกรองมาแล้วมันใช้ได้เลย เพราะนั้นถามว่า15ท้ายนี่ช้ามากไหม ไม่มากนะ ก็เหมือนคนเล็งอ่ะเล็งแล้วต่อยเล็งแล้วต่อยอ่ะ ไม่ใช่เล็งแล้วอยู่เฉยๆมองนะ เล็งแล้วต่อยเล็งแล้วต่อยอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ช้ามากแต่มันก็ไม่ได้เร็วไงเพราะมันก็เล็งอยู่นึกออกไหมมันก็ไม่ได้ผ่านเพราะฉะนั้นคนที่มี15ท้ายส่วนใหญ่ก็พลาดยาก แล้วก็ไม่ได้ช้าเฉยส่วนใหญ่ถ้าถามคนถามผมนะ ว่าคุณเอกชอบท้ายเลขไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นแนวเบอร์มงคล15นี่เป็นก็เป็น1ใน5ที่ผมมองว่าผมชอบที่สุดนะ เอาความชอบนะ แต่ไม่ได้เทียบกับคนอื่นนะเทียบกับตัวเอง15เนี่ยชอบ <coughs> ติด1ใน5ในหัวเลย อยากท้ายเวลาที่ผมไปหาเบอร์ให้ใครอะไรเงี้ย หรือว่าให้คนใกล้ชิดมาถามเนี่ย ชอบอะไรอะไรเงี้ย <coughs> 15นี่อยู่ในหัวเลย1ใน5เลขที่อยู่ท้าย นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ช้าไม่เร็ว แล้วก็ชัดเจน นี่คือ15นะครับแต่ข้อด้อยถามว่ามีไหมแน่นอนนะก็มันได้เกิดมีเรื่องที่มันจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์เร็วๆอ่ะ มันก็ได้ระดับหนึ่งไง สมมติต้องเป็นเรื่องพลิกแพลงนะ15นี่ผมให้เต็ม10ให้สัก7มันก็ได้แต่มันก็ไม่ได้สุดไงนึกออกไหมเจอเรื่องมามันก็ต้องแบบขยับตัวก่อนอะไรเงี้ย นะครับประมาณนี้นะ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5นะคิดพิจารณาแล้วครับเล็งละล็อกเป้าแล้วจะทำสิ่งนี้เขาจะค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะมีรูปแบบที่ชัดเจนว่าจะทำแบบนี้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  แล้วทำไปเรื่อยๆนะโชคดีที่มันมีเลขหนึ่งตรงนั้นคือมันมีความชัดเจนมันเลยทำได้แบบ ตรงเป้าตรงประเด็น นึกออกไหมตรงเป้าตรงประเด็น คำก็เหมือนอะไรเหมือนสายพานอ่ะ เหมือนงานที่เป็นสายพานอ่ะ สายพานการผลิตอ่ะ เวลาที่เข้าระบบปุ๊บมันก็จะไปไงมันก็ไม่ได้ช้านึกออกใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ที่เป็นระบบแล้วมันเข้าแบบมันก็จะไปตามนั้นแต่ข้อด้อยคือมันอยู่นอกระบบไม่ได้ นอกสิ่งที่เขาคิดไม่ได้ มันก็จะตัดออกตัดออกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ เสียหายอ่ะเพราะนั้นเขาเลยเป็นคนที่แบบมีความยึดมั่นในตัวเองอยู่พอสมควร นึกออกใช่ไหมครับอย่างเงี้ยข้อด้อยมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าข้อดีก็คือถ้าอะไรทำอะไรไปแล้วมันก็ ไปเรื่อยๆแล้ว ตำแหน่งที่สำคัญก็คือตำแหน่งพื้นฐานการทำงานก็ยังเป็นเลข5อีก เพราะฉะนั้นคนเลขเนี้ยเวลาทำอะไรอ่ะ มันก็เลยมีความพิถีพิถันมีความละเมียดละไมมีความลงล็อกลงล็อกทุกอย่างต้องลงล็อกถ้าไม่ลงล็อกก็ไม่ต้องทำอย่างที่ผมบอกเพราะว่าเขาทำนอกกรอบยากนอกกรอบความคิดของเขาอะยากแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าจะให้นอกกรอบถามว่าได้ไหมแต่มานั่งพิจารณาก่อนว่าเอ้ยมันจะดึงส่วนที่เป็นเราเนี่ย พอจะทำได้ไหมเขาจะคิดแบบนั้นก่อนเขาจะยึดตัวเองก่อนยึดแบบเฮ้ยต้องอย่างนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรต้องพลิกแพลงต้องพลิกอะไรมากไหมเขาจะพิจารณาก่อนถ้าไปได้ค่อยไป มันอาจจะอย่างนี้ เพราะงั้นคนเลขนี้จึงเหมาะคนที่ทำงานอะไรก็ตามที่มีรูปแบบรูทีนของตัวเองนะครับวิธีการของตัวเอง มีความชัดเจนหรืองานที่มันมีระบบของมันอยู่แล้ว เช่นอาจจะเป็นโรงเรียนโรงเรียนเช่นครูอาจารย์ก็ได้หรือ งานโรงงานก็ได้ เป็นพนักงานก็ได้ที่อยู่ในโรงงานโรงงานเขามีระบบของเขาอยู่แล้วเราก็เข้าไปเติมระบบให้เต็มแล้วก็ทำตามระบบ อะไรก็ได้ครับที่มันมีระบบอยู่แล้ว แล้วเราเข้าไปเติมให้เต็ม คือมันจะพลาดยากไง มันเป็นเหมือนมนุษย์จิ๊กซอว์5515มนุษย์จิ๊กซอว์ แต่ถ้าถามว่าให้5515เป็นคนเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ได้ไหมได้ครับ แต่ว่า อาจจะใช้เวลาหน่อย ประมาณนี้ นะครับก็นี่คือที่มาที่ไปของที่ผมว่ามุ่งเน้นเป็นระบบต้องเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับส่วนด้านหน้านะครับ ผมว่าเขาเป็นคนที่แต่งตัวง่ายๆเรียบๆถูกกาลเทศะ เมื่อกี้ที่บอกผมพูดถึงพนักงานโรงงานต่างๆหรือว่าพนักงานของเนี่ยแต่งตัวแบบนั้นเลย ยังไงอย่างนั้นน่ะมีเขาให้แต่งไงแต่งอย่างนั้นน่ะไม่มีการออกนอกกรอบที่แต่งอ่ะ เหมือนคนที่ใส่สูท ทุกวันอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ อะไรงานคือแต่งตัวแบบเป็นแพทเทิร์นเดียวกันตลอดทุกวันมีความคล้ายกันไม่มี คืออาจจะดูไม่มีสีสันไม่มีแต่มันดูสะอาดตานะมันดูเรียบร้อยมันดูน่าเชื่อถืออ่ะเป็นคนที่ดูภายนอกมันดูมีภูมิอ่ะมันดู มีความเป็นสิ่งนั้นจริงๆสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานโรงงานใช่ไหมคุณแต่งตัวปุ๊บอ้าวนี่ไปทำงานทำอะไรเหรอทำงานบริษัทนี้ใช่ไหม คือรู้หมดอะใครเห็นก็รู้หมดว่าคุณทำอะไร นึกออกใช่ไหมแล้วก็จะไปเที่ยวอย่างนี้ ไปทะเลก็ต้องใส่ชุดลายดอกใช่ไหมก็คือแต่งแบบเหมือนแบบตามสถานการณ์เป๊ะๆเลย มองในมุมดีก็คือเป็นคนที่แต่งตัวถูกกาลเทศะแล้วก็ดูเรียบร้อยมากๆดูมีความเขาเรียกว่าอะไร มีความน่าเชื่อถืออ่ะ ผมพยายามมองในมุมที่บางคนจะพยายามมองเฮ้ยมี55มันต้องดูแบบแต่งตัวเหมือนพระเหมือนอะไรโอ้โหแต่งชุดขาวมันไม่ใช่ขนาดนั้นไง มันก็คือแต่งตัวปกติแต่ว่าชอบใส่ซ้ำๆอ่ะ ซ้ำแบบเดิมๆแบบนี้แหละดีแล้ว เหมือนพ่ออุ้ย ทางภาคเหนือเวลาที่เขา แต่งตัวออกจากบ้านเขาอ่ะเขาก็แต่งชุดนั้นอ่ะเสื้อม่อมอะไรพวกเนี้ยนึกออกใช่ไหมก็แต่งทุกวัน หรือชาวไร่ชาวสวนก็ต้องใส่ชุดเดิมๆอ่ะเหมือนไปตัดอ้อยก็ต้องใส่ชุดเสื้อลายพรางหรือว่าไม่ใช่ลายที่เป็นลายหมากรุกอ่ะ มันเหมือนมันแต่งมันเป็นรูทีนประมาณนั้นนะครับมันอาจจะดูไม่ดูไม่น่าดูนะแต่ว่า มันก็ดู เห็นปุ๊บก็เข้าใจง่ายว่าว่ามาทำอะไรว่าแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบนะเพราะว่าผมเป็นคนที่แต่งอะไรแบบปกติง่ายๆเสื้อเชิ้ตก็เชิ้ตปกติไม่ต้องมีลงมีลายอะไรเงี้ยชอบแบบนี้มากกว่า นะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องต่อไปเรื่องความรักแล้วกันขอความรักก่อนเขาเป็นคนที่ชอบจัดวางชอบอะไรที่มันเป็นระบบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่จะคบใครก็ต้องมีขั้นมีตอน ไม่ใช่แบบ one night stand ก็คือไม่ใช่แบบเอ้ยเจอกันปุ๊บโอ้เรียบร้อยอะไรไม่ใช่จะเป็นคนที่แบบ หนึ่งต้องชอบก่อนสองต้องจีบกัน สามต้องคบกัน แล้วค่อยจะพูดถึงเรื่องการสานสัมพันธ์อะไรพวกนี้ คนนี้แบบถ้าจะคบกันนะไม่ใช้เวลาสั้นๆถึงจะคบกันได้นะก็คือใช้เวลาพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าผ่านขั้นตอนพวกนี้ไปหมดแล้ว คบหากันดูใจอะไรกันเรียบร้อยปุ๊บ มั่นคงยาวนานเลย เพราะผ่านการกลั่นกรองไปแล้วว่าโอเคความรักนี้เราลงตัวแล้วนะเราชอบกันนะอะไรพวกนี้ อยู่ได้ยาวๆยืดๆเลยถือว่าเรื่องความรักถือว่ามันเป็น step ที่ ควรเป็น ก็คือมันต้องมีการพิจารณากัน และมัน ผมเคยอ่านหนังสือเจอเรื่องของการแต่งงานคืออะไรการแต่งงานคือการดีลกัน การทำธุรกิจร่วมกันของคนสองคน ที่มีส่วนสื่อกลางเป็นความรักอ่ะนั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้น ว่าธุรกิจมันไปได้ก็ไปก็ยาว นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะแต่บุคลิกอาจจะดูปกติไม่ได้หวือหวามากอะไรพวกนี้อาจจะไปดูไม่ได้ดึงดูดทางเพศแต่เขาเป็นคนที่ความรักแบบพิจารณานะครับ ก็แล้วแต่ชอบส่วนตัวก็ชอบนะ ส่วนตัวก็ชอบแบบชอบผมชอบอะไรที่มันเป็นง่ายๆ simple simple นะครับสุดท้ายแต่บางคนจะบอกเอ้ยเลขนี้มันง่ายนะ <laughs> คือมันต้องอยู่ที่เราด้วยว่าเราเป็นระบบหรือเปล่า เราเป็นคนที่ชอบระบบไหมเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบมีอะไรที่มันชัดเจนไหมถ้าชอบก็โอเคนี่ก็ตอบโจทย์นะครับสุดท้ายเรื่องของการเงินครับ อาจจะดูหาไม่หวือหวานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ถ้าเขาอยากได้เท่าไหร่มันก็ได้ประมาณนั้นอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยทะเยอทะยานในการหารายได้เท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องการพิจารณาการใช้จ่ายเนี่ย โอ้โหมันเต็ม10ผมให้10เลย เต็ม10ให้10เลยเก็บเงินดีมาก เก็บเงินพิจารณาการใช้จ่าย ไม่มีอดอ่ะคนเลขเนี้ย ก็คือถ้าไม่มีเขาก็จะไปหาให้มันมี แล้วพอมีปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าโอเคจะระดับไหน จริงๆอยากจะใช้คำนี้แต่คำนี้มันเป็นที่ดราม่ากันอยู่ <laughs> นะครับ คือเดาเอาแล้วกันว่าผมจะใช้คำว่าอะไรเป็นประมาณนั้นจริงๆเลขเนี่ยเป็นประมาณนั้น เขาเรียกว่า control รายได้ได้ดีนะครับภาพรวมเลขนี้เต็ม10ผมให้ 8.5 คือถ้าเป็นคนมีเงินอยู่แล้วอ่ะโอเค มันอยู่ได้ยาวๆธุรกิจก็ balance เลยล่ะ แต่ถ้าคนไม่มีเลขนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะคือไม่มีแล้วเขาก็จะไปหาให้มันมีพอมีแล้วเขาก็รู้จักเก็บจักใช้ไงนึกออกไหมก็ระดับนั้น นะครับแต่ว่าจะไม่ได้ไปหาแบบพุ่งทะยานจนตัวเองแบบร่ำรวยมหาศาลอะไรก็ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขการเงินที่กลางๆกลางๆแทบทุกเรื่อง อะไรที่มัน อะไรก็ตามที่มันนอกระบบก็จับเขาอยู่ในเวของตัวเองทั้งหมดนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี <laughs> ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ